สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Microsoft Word นะครับ เทคนิคที่จะแนะนำในวันนี้ครับ เป็นเทคนิคในการสร้างข้อความตัวอย่างนะครับ หรือเป็นข้อความแบบดัมมี่นะครับ ใช้ในการยกตัวอย่างนะฮะหรือทำเอกสารจำลองเพื่อการศึกษานะครับ เช่นผมต้องการที่จะสร้างนะครับเอกสารตัวอย่างขึ้นมาเพื่อฝึกทำการจัดเรียงนะฮะบรรทัดจัดเรียงพารากราฟแบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไรลงไปดีนะครับ เราสามารถที่จะเรียกข้อความตัวอย่างนี้มาได้นะครับขออนุญาตลบไปก่อนนะครับ ที่การนะครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ lorem L O R E M แบบนี้นะครับวงเล็บเปิดตามด้วยจำนวนย่อหน้าที่ต้องการนะครับบทนำสมมติผมอยากจะได้ข้อความนะฮะตัวอย่างสักสองย่อหน้าอ่ะนะครับอ่ะผมก็ได้มาแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะเอาไปใช้สอนนะครับ เอาไปใช้ยกตัวอย่างการจัดเรียงข้อความนะครับ การจัดตำแหน่งย่อหน้าได้นะฮะอันนี้เช่นกันนะครับ ขออนุญาตลบไปก่อนทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่ากับนะครับ lorem rem นะครับวงเล็บเปิดอ่ะนี่ผมการห้าย่อหน้าเลยกด enter นะครับเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็มีข้อความตัวอย่างเนี่ยใช้ใน Microsoft Word แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องนั่งพิมพ์หรือแต่งเนื้อหาขึ้นมาเองนะครับ เพื่อใช้ในการสอนนะครับ การสอนปฏิบัติการกับตัวอักษรนะครับ กับข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะทำให้เราประหยัดเวลาด้วยนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ